ก็สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ทางบ้านพระเครื่องนะครับ อ่าวันนี้ทางบ้านพระเครื่องจะมานำเสนอนะครับ วัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อกวยนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยทางโรงเรียนวัดท่านะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ อ่าด้านหน้านะครับจะเป็นรูปหลวงหลวงพ่อนะครับ นี่ครับพี่อ่าด้านหลังจะเป็นอ่าหลังยันครูนะครับอ่าสวยๆเลยพี่ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับปลุกเสกสองที่ด้วยกันนะครับปลุกเสกที่วัดโฆษิตารามนะครับ กับวัดโคกดอกไม้นะครับอ่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้ อ่าใช้แทนพระหลัก ต้นๆได้เลยนะครับ การเช่าหาก็ยังไม่แพงนะครับอ่าหลักร้อยต้นๆนะครับ อ่า แถมมีประสบการณ์มากมายนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ใช้แทนหลักพระหลักๆได้นะครับ เรามาดูกันนะครับนี่ครับพี่ ด้านหน้านะครับเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ สวยๆเลยพี่อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างอันนี้ข้างหลังนะครับเป็นยันครูนะครับ จัดสร้างปีหกหนึ่งนะพี่ จัดสร้างปีหกหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับเหรียญปีสองหนึ่งนะครับพี่สวยๆนะครับ แต่เรื่องของพุทธคุณนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ใช้แทนพระหลักๆได้นะครับ พระหลักร้อยนะครับพุทธคุณหลักล้านนะครับก็ลองเช่าหามาบูชากันได้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ